เรารู้ด้วยอัตตา เราพยายามบังคับมันรู้ด้วยการบังคับให้เป็นธรรมชาติที่ควรกำหนดรู้ พุทธเจ้าไม่ให้เป็นธรรมชาติที่ควรรังเกียจหรือหรือแบบหนี ให้รู้ตรงนั้นแล้วปัญญาสติมันจะเกิดทำไมจิตมีหลายดวงเพราะอะไรไหมมันบ่งบอกให้เรารู้อะไรจิตมีแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเลยโลภะสี่ดวงอีกสี่ดวงก็เป็นอุเบกขาอีกสี่ดวงก็เป็นโสมนัสไอ้สี่ดวงนั้นยังมีชักชวนไม่ชักชวนและไอ้สี่ดวงยังมีความเห็นผิดไม่เห็นผิด มันคืออะไรรู้ป่ะมันคืออนัตตามันตามเหตุตามปัจจัยเห็นไหมดวงเดียวเนี่ยใช้ปัจจัยเยอะแยะมากเลยใช้ปัจจัยเปลืองมากแต่ถ้าเราท่องอย่างเดียวนะเราก็จะไม่เข้าใจว่า เนี่ยคือเขาแสดงความเป็นอนัตตาอนัตตาคือว่าทำให้เราเนี่ย เราสอนหรือว่าคนสอนเนี่ยไม่มีคนสอนแล้วไม่มีคนเรียนใช่ไหมถ้าเอาตามจริงอ่ะมันมีแต่ปรมัตถ์ ปรมัตถ์ล้วนๆเลย ไอ้ความรู้สึกเนี่ยยังดีนะโยมไม่ใช่เข้าถึงอนัตตาขั้นวิปัสสนาว่าอะไร นะต่อหน้ามัน เข้าใจเขาเรียกว่าความเข้าใจเข้าใจเขาต้องยกให้หน้าที่ตัวสติเจตสิกปัญญาเจตสิกเข้าไปพิจารณาแต่ถ้าสติสัญญาไอ้สติปัญญาไม่มีตัวสัญญาสติก็เกิดไม่ได้อีกเพราะว่าสติมีตัวเหตุใกล้ก็คือทีละสัญญานะครับสติระลึกบ่อยๆจำเหตุใกล้ก็คือต้องจำก่อนไอ้จำได้เพราะว่าอะไร จำที่ระลึกจำได้จริงแต่เอามาใช้งานไม่ได้นะก็เพราะว่าสติไม่มีเห็นไหมเราวางของปุ๊บแล้วเราก็ทิ้งเลยใช่ไหมเพราะว่าเราไม่มีสติตอนวาง เลยอ่าโสมนัสสคตาให้มันท่องไปเลยมันอาจจะท่องเก่งกับเราแต่มันไม่ได้ความเข้าใจเลยมันไม่รู้ว่าตัวสภาวะนั้นคืออะไร แต่ถ้าผู้แต่ถ้าคนที่มีปัญญาเข้าไปด้วย เขาจำโอมาอุปัจจคาพุทธเจ้าว่าท่านทั้งหลายอย่าให้ขณะล่วงเลยชีวิตท่านไปเสียไม่งั้นท่านก็จะไปยัดเยียดอยู่ในนรกที่พุทธเจ้าบอกขณะอย่างนี้ก็คือโอกาสนะคือปล่อยเวลา เวลาเวลาที่นี้ไม่ใช่สองโมงสามโมงนะเขาบอกว่าเออใช้เวลาให้คุ้มค่าไอ้นั่นขณะของทางโลกพอได้เวลานั้นเขาก็ภูมิใจว่าเออได้เวลาเรามีเวลาเราก็ไปใช้ความสุขต่างๆแต่ขณะของพระเจ้าคือขณะที่กาลสมบัติอ่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วแล้วก็มีพระธรรมแล้วแล้วก็เป็นศาสดาเอกของโลกเป็นครูเทวดาครูรูปนี่ยังมีโอกาสนะเขาทำฌานไปฟังธรรมไปแล้วก็ไปเกิดเป็นพระยะบุคคลในรูปมันมีพระยะบุคคล เยอะนะเพราะงั้นพุทธเจ้าก็เลยไม่ใช้คำว่าพวกอรูปภูมิเนี่ยล่วงขณะขณะที่พลาดเพราะว่ายังมีกลุ่มที่เป็นพระยะด้วยแล้วกลุ่มปุถุชนแต่อสัญญสัตตภูมิเนี่ยภูมิเรื่องนั้นไม่มีพระยะเจ้าไปเกิดแน่นอนนะมีแต่ปุถุชนเพราะพระยะเจ้าเนี่ยท่านจะไม่ไปเกิดในนั้นเพราะว่าสัญญสัตตภูมิบางประเภทก็เห็นผิดนะเห็นไหมไปเกิดในนั้นปิดตาปิดหูเลยแล้วก็ไปเกิดในมัชฌิมชนบท อย่างอย่างอย่างเราเนี่ยสงเคราะห์ได้นะสมัยก่อนเขาเรียกว่ามัชฌิมชนบทคือชนบทประเทศที่ปกครองด้วย เป็นกลางศูนย์กลางเนี่ยเจริญใช่ไหม แต่คนนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิอ้าวเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่เห็นผิดนะอย่างเช่นนิครนนาฏบุตรเป็นต้นครูทั้งหกเนี่ยก็พลาดโอกาสทั้งๆที่ มีของบริบูรณ์อุปกรณ์พระพุทธเจ้าก็มีแล้วบัณฑิตก็เกิดแล้วแต่เป็นมิจฉาทิฏฐิ อีกคนหนึ่งเกิดประเทศเดียวกันเหมือนกันมัชฌิมชนบทแต่เป็นไงฮะแต่บ้าใบ้บอดหนวกเขาเรียกว่าพวกเหตุกะบุคคลนะฮะไม่มีโอกาสเห็นไหมอยู่ในสถานที่มัชฌิมชนบทเนี่ยประเทศนี้จัดว่าเจริญนะแต่อีกข้อก็คือปัจจันตชนบทอันนี้ห่างไกลเลยเป็นประเทศชายแดนไม่มีพวกธรรมะไม่มีภิกษุณีบัณฑิตไปอยู่นั่นเลยพวกนี้พวกโหดร้ายนะพวกมิขะเนี่ยมา จิตใจเขาจะไม่มีศีลไม่ธรรมไปเกิดพวกนี้ก็ไม่สามารถที่จะเกิดอีกเพราะงั้นพุทธเจ้าว่ามีขนาดเดียวเองที่สมบูรณ์ที่สุดคือคนนั้นต้องพรั่งพร้อมด้วยปัญญาเกิดมีปัญญาเนี่ยนะเป็นเหตุติเหตุกะบุคคลมีสามเหตุมีปัญญาฟังธรรมได้สำเร็จได้ เนี่ยแปดขนาดเนี่ยมีอยู่ขนาดเดียวนั้นเองที่พุทธเจ้าบอกว่าสามารถที่จะ ทำขนาดนั้นให้มีประโยชน์ไม่ล่วงเลยเข้าไปนะก็เลยพุทธเจ้าก็เลย ตรัสว่าอย่าล่วงเลยขณะให้ผ่านพ้นไปอย่างนี้ยังถือว่าเรามีพุทธเจ้านะ พุทธเจ้าของเราเนี่ยปริพานแต่ตัวแต่ธรรมวินัยท่านบอกว่าเป็นศาสดาไม่ใช่ตัวแทนนะเป็นพระศาสดาเลยนะธรรมะเนี่ยเป็นตัวท่านเลยอ่ะเพราะว่ากว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าอ่ะไม่ใช่กายเนื้อเป็นธรรมกายอ่าพุทธเจ้าอยู่ที่ธรรมกายนะไอ้นั่นเป็นแค่เปลือกนอกเพราะงั้นท่านเลยบอกว่าธรรมของท่านน่ะถ้าใครปรัสรู้อะไรต่างเนี่ยสามารถเอามารวบรวมเป็นจิตที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์แบบท่านก็ได้หรือพระอรหันต์ก็ได้นะเพราะนั้นธรรมวินัยก็คือเป็นศาสดาแทนของพระองค์นะพระอานนท์กังวลนะว่าเอธรรมะพุทธเจ้าไม่อยู่เนี่ยสงฆ์ก็คงจะแตกแยกกันศาสนาก็จะเสื่อมเอ่อพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าอย่า เดือดร้อนไปเลยพระอานนท์อย่ากังวลไปธรรมวินัยที่สขาคตพระศาสดาตรัสไว้ดีแล้วเนี่ยจะเป็นศาสดาของเธอเรียกว่านั้นเพราะนั้นเรามาศึกษาเนี่ยแล้วยิ่งเจอวิธรรมนะถือว่าเป็นเป็นลาภประเสริฐนะโยมเป็นของที่มีประโยชน์ใครเรียนวิธรรมเนี่ยจะเป็นคนที่มีสาระธรรมแล้วก็มีเหตุมีผลนะจะเป็นตัวเป็นอารมณ์ของปัญญาโดยตรงเลยนะเพราะนั้นแต่เรียนแล้วจะ มีไม่มีอันนี้ต้องบ่งเวลานะอาศัยเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เพราะงั้นเวลานี่เราก็ใช้เวลาใช่ไหมมีเวลาปฏิบัติเขาเรียกว่ากาเลนะสัมมถะใช่ไหมกาเลตอนแรกก็กาเลธรรมสวนางก่อน การของการฟังธรรมอ่ะพอฟังธรรมแล้วก็มาสนทนาเขาเรียกว่ากาเลธรรมสากัจฉามาสนทนากันพอฟังปฏิบัติเรียนเนี่ยแล้วก็มาปฏิบัติก็คือกาเลนะสัมมโถก็คือสมถะปฏิบัติสมถะอ่าแล้วมีวิปัสสนาอย่างนะก็คือกาเลนะวิปัสสนานะสมัยก่อนก็เอา สมาธิเป็นบาทสมถะเป็นบาทอันเนี้ยการสี่เนี่ยเราไม่ต้องสับสนเลยพระพุทธเจ้าจัดตารางสอนใช่ไหมนะเราเรียนหนังสือเรามีตารางเวลาวันจันทร์อังคารเอ้เรียนธรรมะแล้วเอ้ช่วงไหนจะปฏิบัติช่วงไหนพอปฏิบัติก็อยากจะเรียนพอปฏิบัติเรียนก็ฟุ้งอ่าฟุ้งกันไปฟุ้งกันมาพุทธเจ้าก็เลยจัดตารางไว้สี่ก็คือเวลาที่เรียนก็เรียนไปเดี๋ยวเวลาเขาจะบอกเองว่าเวลาไหนที่สมควรเพียงแต่เราเรียนตัวจริงนะเราไม่เรียนนอกตัวแต่ถ้าถ้าโอกาสเวลาตรงนั้นน่ะ เรารู้เองคนอื่นไม่รู้หรอกว่ามาชวนเราปฏิบัติไม่ปฏิบัติเนี่ยนะเพราะงั้นไม่มีใครชวนเราได้ไอ้จิตเราชวนตัวเองใช่ไหมบางทีก็ชวนเราเราไม่พร้อมมันขึ้นอยู่กับเหตุการณ์เวลาต่างๆเวลาเหมาะเวลาสมควรนะครับก็เรียกว่ากาเลใช่ไหมเหมาะเวลาไหนแล้วก็ทำตรงนั้นเพราะนั้นสุดท้ายนี้ก็ขอให้ ญาติโยมทั้งหลายได้มีบารมีสั่งสมในวันนี้จงเพิ่มพูนเป็นปัจจัยให้ถึงความพ้นทุกข์ด้วยการฟังธรรมและการศึกษา ตลอดจนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพานทุกๆท่านด้วยเถิดเดี๋ยวโยมก็รับพรตรวจน้ำนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังขิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโส ยตา มณิโชติระโสยตาสพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวันทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะ
ยอดยอดผ้าป่าวันนี้นะคะ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าบาทถ้วนค่ะ สาธุสา
พร้อมกันละขออนุญาตใช้เสียงนะเจ้าค่ะพระอาจารย์ค่ะขออนุญาตใช้เสียงต่อค่ะ บุญที่ได้จากการขวนขวาย นะพวกเราก็ สำเร็จกันแล้วนะคะนั่นมูลนิธิปรมัตถธรรมแห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเผยแผ่พระอภิธรรมโดยตรงนะคะซึ่งท่านอาจารย์วิลาสินีวิเศษสุมนนะคะ ท่านเป็นประธานรุ่นแรกเลยนะคะที่ได้ก่อตั้งที่นี่มาพร้อมกันกับผู้ที่มีอุปการะคุณหลายท่านนะคะร่วมๆกัน ในการกระทำให้เกิดให้มีในสิ่งที่พวกเราท่านทั้งหลายได้มีสถานที่นะคะได้ทำบุญทำกุศลก็คือนึกถึงแล้วนึกถึงอีกในบุญที่ขวนขวายมานะในที่สุดนี้อาจารย์ก็ขอบคุณและอนุโมทนาอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนกลับไหว้พระก่อนกันก่อนดีไหมอาเชิญยืนขึ้นแม่ไม่ต้องยืนก็ได้ค่ะนะคะ บูชาคุณพระรัตนตรัยก่อนเดินทางค่ะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิสาธุอนุโมทนาทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
එවං මේ සුතං ඒකං සමයං භගවා සාවත්ථියං විහෙරති ජේතවනේ අනාථ පිණ්ඩිකස්ස ආරාමේ අතඛෝ අඤ්ඤතරා දේවතා භික්ඛන්තාය රත්තියා අභික්ඛන්ත වන්නා.